ตัวนะคะเขาบอกนะคะว่าอัตราเร็วในการประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับอัตราเร่งของตัวเองนะคะพี่มิมิจารุณีแดนไซกุลค่ะก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะก็โค้ชก๊อฟกิตภัทรอ่องสกุลอ่าเดี๋ยวนะคะค่ะโค้ชก๊อฟกิตภัทรอ่องสกุลและโค้ชจูนนลินทิดาวรเลิศวณิชค่ะและขอบคุณโค้ชผู้สอนงานของมีทุกๆท่านนะคะก็เริ่มตั้งแต่โค้ชนุกธนสิทธิ์นะคะโค้ชทอมแล้วก็คุณจอยนะคะแล้วก็โค้ชก๊อฟโค้ชจำค่ะค่ะก็วันนี้นะคะมิเชื่อว่าสิ่งที่มิจะมาแบ่งปันนะคะอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่แบบว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เราทำธุรกิจในเรื่องของรีบอร์นะคะแล้วเราก็ประสบปัญหากันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของวิกฤตโควิดนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่าพวกเราหลายๆคนก็รอที่จะฉีดวัคซีนหรือว่าหลายๆคนก็อาจจะได้รับวัคซีนแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะคือช่วงที่ทีมงานมีค่ะแล้วก็รวมถึงตัวมีเองนะคะก็เป็น กลุ่มที่แบบว่าบางครั้งเราไปเจอกับ user ก่อนหน้านี้เราเจอกับ user ได้แต่ว่าปัจจุบันพอมันอยู่ในช่วงที่แบบว่าโควิดมาหนักๆแล้วก็โรคระบาดเข้ามาเยอะมากๆเราก็ไปเจอกับ user ไม่ได้นะคะแล้วเราก็เลยต้องพยายามที่จะหาหนทางค่ะที่จะทำยังไงให้แบบว่าทีมงานเราเกิดเคสนะคะค่ะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะว่ามิเชื่อว่าใครๆหลายๆคนนะคะก็อาจจะเจอลักษณะแบบนี้นะคะก็คือบางครั้งนะคะเราสามารถที่จะทักนัดได้แล้วนะคะแต่ว่าเราไปเจอตัวเขาไม่ได้ก็เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของโควิดเนี่ยแหละค่ะคือมันต้องรักษาระยะห่างกันเราอยากไปเจอเขาบางทีเขาก็ไม่อยากเจอเราบางทีเราก็กลัวเหมือนกันกับการที่จะต้องออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยคือเราสามารถที่จะคุยเคสได้แล้วเราอาจจะคุยเคสทาง Zoom สปอนเซอร์ผ่านออนไลน์นะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะจบเคสได้เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเวลาที่คุยผ่านทางซูมอะค่ะบางทีเราก็โชว์ได้แค่สไลด์เราก็โชว์ได้แค่ว่าอ่าลดไขมันเนี่ยมันน่ากลัวยังไงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะขายความกลัวให้สุดๆถึงขนาดที่แบบว่าเราไปชั่งวัดมวลไขมันของเขาแล้วเขาเห็นค่าแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยต้องลดอย่างเร่งด่วนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำในออนไลน์เนี่ยบางทีเขาไม่ไม่ได้มีเครื่องชั่งวัดองค์ประกอบร่างกายเนี่ยเราก็ไปทำให้เขาไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับว่ามันเหมือนกับการเปิดเคสได้แต่ว่ามันปิดไม่ได้มันปิดไม่สุดอะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนนะคะอาจจะเข้ามาในลักษณะของการทำโลกออนไลน์แต่ว่า personal brand ยังไม่ชัดพอ personal branding ไม่ชัดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่ามันอาจจะไม่มีคนทักเรามาเราอาจจะทักสาม สอง หนึ่งไปนะแต่ว่าไม่มีคนตอบรับหรือว่าไม่มีคนรับนัดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า personal brand ของเรายังไม่ชัดเจนก็วันนี้นะคะมันก็จะมีเรื่องของการตั้งเป้าหมายด้วยก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เราคุยกับ prospect ของเรา แล้วปรากฏว่าเราบอกเขาบอกว่าอ่ะเขาควรจะลดนะ แต่มันไม่มีตัวเลขหรือไม่มีอะไรที่จะมาสนับสนุนให้เขาเชื่อถือเราอะว่าว่าสิ่งที่เราพูดอะมันมันมันควรจะลดเท่านั้นเท่านี้จริงๆหรือเปล่า มันเหมือนกับการใช้แบบว่าจินตนาการบนอากาศอะค่ะ แต่คราวนี้นะคะวิธีของมิเนี่ยมันก็เลยเป็นวิธีที่แบบว่ามันจะอิงกับตัวเลขอิงกับค่ามาตรฐานที่เราสามารถที่จะ เหมือนกับทำให้การพูดของเรามีน้ำหนักมากขึ้น หรือว่าบางครั้งนะคะมิเชื่อว่าในนักธุรกิจหลายๆคนที่ตอนนี้นะคะอาจจะบอกว่าเจอปัญหาแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรคืออาจจะอยู่เฉยๆเพื่อนั่งรอหรือเปล่านั่งรอให้เคสเข้ามาหาเรา แต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะนั่งรอเคสได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้จริงๆนะคะ คือเราก็ต้องพยายามที่จะขวนขวายหาวิธีการเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำเคสได้ แล้วก็มีเนื้องานต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมิเองนะคะก็ได้รับ ถือว่ามีได้โอกาสที่ดีนะคะจาก founder ของกลุ่ม Dream นะคะ แล้วก็คุณจอยนะคะ แล้วก็บริษัท Legacy ด้วยนะคะ ที่แบบว่าให้มีได้มีโอกาสนะคะไปสอบเพื่อที่จะเข้าไปอบรมความรู้ด้านโภชนาการและวิทยาศาสตร์อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ จากมหาวิทยาลัยมหิมหิดลนะคะ ซึ่งเราก็จะมีคนที่นักธุรกิจใน Legacy เนี่ยประมาณ สี่สิบ กว่าท่านนะคะ ที่ได้เข้าไปเรียนรู้ในคอร์สนี้นะคะ ซึ่งเราจะใช้เวลาเรียนกันทั้งหมด แปด สัปดาห์ ซึ่งความรู้ที่มีได้จากตรงนั้นนะคะ ก็ทำให้มีได้มีโอกาสมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ แล้วก็มียังได้มีโอกาสเข้า Exclusive Course Be Healthy สองพันยี่สิบ ที่บริษัท Legacy จัดนะคะ ที่ เชิญอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ คณะสหเวชศาสตร์ค่ะ ก็มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ซึ่งตำราที่มีมาให้นะคะ ในวันนั้นก็มีบทเรียนของมิที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ บทเรียนนี้ก็อยู่ในตำราเล่มนั้นเหมือนกันนะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะคะมิบอกได้เลยว่าอย่างที่บอกว่ายุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคโควิด แล้วยุคโควิดเนี่ย มันก็มีธุรกิจที่เติบโต และก็มีหลายๆธุรกิจที่ไม่เติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ย Legacy เราโชคดีที่อยู่ในธุรกิจที่เติบโต เพราะเราทำออนไลน์ แล้วเขาก็บอกนะคะว่ายุคโควิดเนี่ยมันคือยุคที่สร้างยุคทองของออนไลน์ ซึ่งมันคือทางรอดของธุรกิจจริงๆ และทางรอดของธุรกิจเนี่ยเราจะต้องไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มเดียว ซึ่งอันนี้เนี่ยมีก็คิดว่ามันสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับทุกๆธุรกิจนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ธุรกิจที่แบบว่าเขาทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างรีบอนของเราเราก็บอกว่าเราทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีถามตรงๆว่าคำว่าออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรือยัง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสมัยก่อนเราเคยทำรีบอนแบบออฟไลน์ ออฟไลน์แพลตฟอร์มคืออะไร ออฟไลน์แพลตฟอร์มก็คือการที่เราสามารถที่จะไปเจอกับ prospect ของเราได้ เราไปเจอกับ user ของเราได้ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะมิยังไปเจอกับ user ของมิได้อยู่เลย ไปไปเจอกับเขาที่ที่ออฟฟิศนะคะ เราก็ใส่แมสไป แต่ว่าพอ ถึงช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ยเขาเริ่ม work from home แล้ว แล้วเขาก็ซีเรียสมากขึ้นกับการที่ไม่ให้เราไปเจอเขา มันก็เลยทำให้เราเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะติดตามโดยการชั่งวัดมวลเขาได้ แล้วก็มีเคสใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำออฟไลน์ได้ มันก็เลยทำให้เราอะค่ะต้องปรับตัวมาทำออนไลน์ คราวนี้พอเราปรับตัวมาทำออนไลน์ แน่นอนเราต้องเรียนรู้เทคโนโลยีเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุคโควิดอะค่ะเขาถึงบอกว่ามันเป็นโอกาสในการที่จะทำให้เกิดเคสออนไลน์ เราจะทำยังไงที่ทำให้เราอะค่ะไม่เจอตัวกับเขาเลย แต่เขาสามารถที่จะยื่นบัตรเครดิต แล้วก็ยินดีที่จะจ่ายเงินให้เรา แล้วก็ให้เราก็ให้ทาง Legacy เนี่ยส่งของให้เรา แล้วเราก็ส่งวิธีการทานให้เขาทำยังไงถึงจะเกิดเคสแบบนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย อันนี้เป็นความรู้ที่เรียนมานะคะ คือเขาบอกว่าการเช็คไขมันช่องท้องเนี่ยค่ะ คือจริงๆอะค่ะมิจะบอกว่าในสิ่งที่เรียนมาในมหิดลแล้วก็ที่จุฬาเนี่ยในตำรานะคะเขาก็บอกมาอยู่แล้วในเรื่องของการเช็คไขมันช่องท้องแบบ manual ซึ่งมิบอกว่าสิ่งที่นำมาแชร์ในวันนี้ค่ะ มันจึงเหมือนกับ back to basic อะค่ะ มันเป็นยุคก่อนที่เราจะมีเครื่องชั่งวัดมวลไขมันแบบ Tanita เท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะ ก็มีให้ดูเลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในออนไลน์แพลตฟอร์มเนี่ย เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทำซูม การทำคุยไลน์แชทหรือว่าคุย เอ็ม เอส เอ็น Messenger นะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เจอกับลูกค้าของเราแบบเห็นหน้าค่าตาได้ การโทรศัพท์ก็ก็คือคุยได้แต่เพียงแต่ว่าโทรศัพท์มันไม่ได้เห็นหน้า เพราะฉะนั้นจะดีที่สุดก็คืออะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะ share screen ได้แล้วก็เห็นหน้าได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเครื่องมือที่สมัยก่อนเราใช้อยู่เป็นประจำก็คือเครื่องมือหากินของเราค่ะ ก็คือเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายใช่ไหมคะ เราไปเจอตัวเขาเราเอาเครื่องวัดเนี่ยไปวัดให้เขาได้ แต่ว่าวันนี้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยถ้าเราจะบอกว่าให้เขาซื้อเครื่องชั่งวัดองค์ประกอบร่างกายที่บ้าน ถ้าสมมุติว่าเขามีมีตังค์เขาก็ซื้อได้แต่ส่วนใหญ่อะค่ะคนที่มีเจอครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ลงทุนซื้อหรอกเครื่องละ สองสามพัน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะมันจะมีวิธีไหนบ้างที่มันจะเป็นต้นทุนที่ต่ำแล้วก็ทำให้เรานะคะสามารถที่จะเปิดเคสได้ด้วยมีก็ใช้ตัวนี้ค่ะสายวัด ซึ่งสายวัดเนี่ยมันมีมูลค่าไม่เกิน ยี่สิบ บาทแน่นอน แล้วส่วนใหญ่นะคะเท่าที่มีถามถามมาคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีสายวัดอยู่ที่บ้านแล้วก็มีก็คิดนะคะว่าถ้าบางครั้งเนี่ยบ้านไหนไม่มีสายวัดทีมงานมีทำยังไงรู้ไหมคะทีมงานมีเขาก็บอกว่าพี่ไปเอาเชือกฟางมาตัดเชือกอะไรก็ได้มาวัดเอววัดเอวเสร็จตัดตัดไปวัดกับไม้บรรทัดเนี่ยค่ะทุกบ้านมันต้องมีไม้บรรทัดอยู่แล้วยิ่งบ้านไหนที่มีเด็กนะคะยังไงก็ต้องมีไม้บรรทัดใช้เรียนหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเบสิกที่สุดหรือว่าถ้าง่ายที่สุดนะคะเราลงทุนสักนิดนึงเราซื้อสายวัดสต็อกไว้เลยแล้วเสร็จถ้าเขาไม่มีสายวัดจริงๆบอกเขาเลยบอกว่าอ่ะพี่เดี๋ยวหนูส่งสายวัดไปให้เดี๋ยวอีกสองวันนี้สายวัดถึงเรามาทำเคสกันนะเดี๋ยวหนูมีวิธีการที่บอกว่าจะบอกพี่ได้เลยว่าพี่เนี้ยมีค่าไขมันช่องท้องเท่าไหร่แล้วพี่มี ค่าไขมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยค่ะมันก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เราเกิดเคสได้ซึ่งเอาจริงๆนะคะ ในเนื้อหาตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากมีคนเดียวคือมันเกิดจากโค้ชกอล์ฟของมีด้วยนะคะที่ เรามาคุยกันคือเราเรามาคุยกันในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ว่าถ้าเกิดว่าทีมงานเราทำเคสยากไปเจอตัวไม่ได้จะทำยังไงมีก็เลยบอกโค้ชบอกว่าเออเนี่ยที่พี่ไปเรียนมาเนี่ยมันมีวิธีการแบบนี้แบบนี้นะโค้ชก็เลยบอกว่าโอเคพี่มีดีเลยเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นการทดสอบการสปอนเซอร์ด้วยสายวัดครั้งแรกของเรานะคะก็เชิญน้องแอนที่เป็น พี เอ ของโค้ชกอล์ฟเนี่ยค่ะมาเป็นมาเป็น prospect ให้เรานะคะแล้วก็โค้ชกอล์ฟก็มาสปอนเซอร์เรื่อง Y Network โค้ชกอล์ฟโค้ชจำก็มาสปอนเซอร์เรื่อง Y ลดไขมันแล้วส่วนแม่มีเนี่ยก็มาสปอนเซอร์ในเรื่องของการวัดค่าแล้วก็ถามแอนบอกว่าแอนฟังแล้วเป็นยังไงแอนฟังแล้วแบบเออรู้สึกว่าแอนอยากลดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนเขาก็บอกว่าเออจริงๆเนี่ยที่พี่มีพูดค่าออกมาเนี่ยมันก็ทำให้หนูอยากลดนะเพราะว่าหนูก็รู้ว่าหนูอ้วนแต่หนูไม่รู้ว่าหนูควรจะลดยังไงหรือลดวิธีไหนแล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่าหนูควรจะลดไปถึงเท่าไหร่เนี่ยค่ะอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุเหตุเหตุการณ์ที่แบบว่ามันทำให้ทีมเราอะค่ะก็เลยมีกลยุทธ์ของการใช้สายวัดขึ้นมานะคะซึ่งวันนี้ค่ะมีก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะใช้เทคนิคใช้กลยุทธ์เนี่ยไปใช้ได้เลยเพราะว่ามันง่ายมากเลยมันเพียงแค่เรารู้จักวิธีการวัดเอววัดสะโพกว่าจุดไหนคือจุดที่แบบว่าเรียกว่าเอวจุดไหนเรียกว่าสะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีรูปที่ภาพเนี้ยมีเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยใช้อยู่แล้วที่ทำการตลาดรีบอร์นนะคะที่เป็นภาพเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกายนะคะทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงซึ่งภาพนี้เนี่ยส่วนใหญ่อะค่ะเราก็จะใช้ตอนที่เรากำลังวายลดไขมันใช่ไหมคะว่าเราว่าตอนนี้เนี่ยพี่รูปร่างเป็นเท่าไหร่อ่ะพี่ลองจิ้มดูซิพี่อยู่เบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จจากนั้นก็บอกว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าหุ่นสวยๆของพี่พี่มีเป้าหมายที่เท่าไหร่เขาก็จะจิ้มมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายเนี่ยวัดดูว่าที่เขาจิ้มมาเนี่ยปัจจุบันกับที่วัดได้มันตรงกันไหมซึ่งบอกได้เลยว่าภาพนี้ยังคงใช้ได้นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอเราไม่มีเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายเราก็เปลี่ยนมาใช้วิธีการวัดสายวัดแทนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสิ่งที่มีอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะก็จะเป็นเรื่องของสายวัดซึ่งเราจะเรียกมันว่าค่า ดับเบิลยู เอช อาร์ ก็คือ waist to hip ratio นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นมาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะที่เขาใช้ในการวัดความอ้วนซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ความเป็นไปได้ของสภาวะสุขภาพด้วยซึ่งตัวนี้นะคะคือค่า waist to hip ratio ดับเบิลยู เอช อาร์ เนี่ยถ้าให้มีเปรียบเทียบนะคะมีเปรียบเทียบได้กับค่า visceral fat ค่ะคือค่าไขมันช่องท้องเรามีค่านี้เพื่อการขายความกลัว ขายความกลัวก็คือให้เขารู้ว่าณตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในจุดที่เขาอะวิกฤตหรือยัง เขาอยู่ในจุดที่เขาควรจะลดหรือยัง เขามีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ โรคเสื่อมต่างๆไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย waist to hip ratio เนี่ยมันจึงเป็นค่าหนึ่งที่เราจะเอามาเทียบกับค่า visceral fat ได้ แต่มิบอกได้เลยนะคะว่าถ้าเราใช้ค่าตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีมันมีน้ำหนักไม่พอ ถ้าเกิดว่าเป็นในอดีตนะคะ จะเห็นว่าเวลาที่เขาจะวัดอย่าง อย่างถ้าเราเคยไปแบบว่าเอ่อเล่นกับเทรนเนอร์และเทรนเนอร์สมัยก่อนที่แบบว่าฟิตเนสบางฟิตเนสอะค่ะเขาไม่มีเครื่องเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายที่ที่เป็นแบบดิจิตอลนะคะเขาก็จะใช้วิธีการแบบไอ้เครื่องหนีบหนีบแคลิปเตอร์ค่ะหนีบตรงเอวว่าอ่าเรามีมีไขมันชั้นหนาอยู่เท่าไหร่ หรือว่าใช้สายวัด หรือว่าใช้ใช้วิธีการคำนวณ ซึ่งอันนี้มีบอกได้เลยว่ามันก็คือการ back to basic แต่ว่าอย่างของเราเนี่ยคาลิปเตอร์มันก็อาจจะใช้ไม่ได้ เพราะมันต้องถึงเนื้อถูกเนื้อต้องตัวกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ waist to hip ratio เนี่ยแหละค่ะ ด้วยการให้เขาวัดค่าสายวัดเนี่ยค่าวัดเอวแล้วก็สะโพกเนี่ยส่งมาให้เรา แต่เรายังจำเป็นจะต้องมีค่าอื่นมาสนับสนุนด้วย คือไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียว ซึ่งสิ่งที่เราจะใช้ก็คือว่าเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ ก็คือดัชนีมวลกาย ก็คือค่า บี เอ็ม ไอ ที่ตะกี้นี้คุณตีพูดถึงนะคะ ก็คือค่า บี เอ็ม ไอ วิธีการคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยคำนวณมาจากเอาน้ำหนักค่ะที่หน่วยเป็นกิโล หารด้วยความสูงที่มีหน่วยเป็นเมตร ยกกำลังสอง อันนี้คือค่า บี เอ็ม ไอ และมันจะมีตารางมาตรฐานนะคะ ถ้าเราไป search ในเน็ตเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตารางมาตรฐาน บี เอ็ม ไอ เนี่ยควรจะมี บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็จะบอกได้เลยว่า บี เอ็ม ไอ ช่วง range นี้เนี่ยคือคนผอม บี เอ็ม ไอ range นี้คือคนอ้วน คือคนอ้วนลงพุง หรือว่าคือคนที่อ้วนอันตราย แต่ว่ามีบอกได้เลยนะคะว่าจากการที่มีใช้มาเนี่ยคือบางครั้งเราไปอิงจากที่เป็นมาตรฐานของข้างนอกไม่ได้ เพราะว่ายังไงเนี่ยคือคนรีบอร์นเนี่ยเรา lean กว่าข้างนอกอยู่แล้ว และมาตรฐานของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานที่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่มีใช้ค่า บี เอ็ม ไอ ที่มีใช้เป็น base เนี่ยมีจึงใช้ค่านี้ค่ะ ก็คือถ้าสำหรับผู้ชายเนี่ยมีจะใช้ค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดจุดห้า คือหุ่นของคนรีบอร์นนะคะ แล้วก็สำหรับผู้หญิงเนี่ยมีจะใช้ บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบ นะคะ อันนี้คือค่า บี เอ็ม ไอ ที่มีใช้ แล้วก็ตะกี้นี้มีขอ back กลับมาที่สไลด์นี้นิดนึงนะคะ ก็คือในเรื่องของวิธีการประเมินภาวะอ้วนลงพุง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันคือค่า ดับเบิลยู เอช อาร์ มันก็จะมีตารางบอกเราเลยว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเอวหารด้วยสะโพกออกมาแล้วค่าที่ได้เนี่ยเขาจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็ถ้าอยู่ต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้า อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาเขามีความเสี่ยงต่อโรคต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาเจอเราอะค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคนเนี่ยอยู่บ้านกันเยอะและ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนเนี่ยกินเยอะมาก <laughs> คืออ้วนเร็วมาก เวลาที่มีทักใครไปนะคะ ถามว่าพี่ช่วงนี้เป็นยังไง หรือว่าน้องช่วงนี้เป็นยังไง งานการเป็นยังไง work from home ไหม สิ่งที่ตอบกลับมาส่วนใหญ่โหยอ้วนพี่ ตอนนี้แบบกินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย แบบอยู่บ้านมันกินกินได้ไง เพราะว่ามันแบบว่าเหมือนกับว่าไม่มีทำงานไปกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เขาอะค่ะ คือจะมีภาวะที่ค่อนข้างอ้วน เพราะฉะนั้นมิบอกได้เลยว่าคนที่มาเจอเราตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่อะ ดับเบิลยู เอช อาร์ เกินซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตารางตารางหนึ่งนะคะที่จะใช้ในการวัด วัดองค์ประกอบร่างกายได้ แล้วก็มาถึงค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ก็มิมิจะใช้สองค่านี้เป็นหลัก แล้วก็ใช้ภาพที่เป็นภาพเปอร์เซ็นต์ของเปอร์เซ็นต์ fat ของร่างกายด้วยประกอบกัน ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราดูรูปร่าง คือเราอะไม่ได้เจอตัวกับ prospect ของเราใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเราทำออนไลน์ เราไม่ได้เจอตัวเขาแน่นอน แต่คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมว่าถ้าสมมติว่าเขาวัดค่า ดับเบิลยู เอช อาร์ มานะ มันจะบอกได้เลยว่าเขาอะมีหุ่นลูกแพรหรือหุ่นแอปเปิลคือถ้าสมมติว่าส่วนใหญ่นะคะ คือ เอวเอวคอด แต่ว่าสะโพกผาย อันนี้เนี่ยก็คือหุ่นลูกแพรใช่ไหมคะ คนที่หุ่นลูกแพรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือค่า ดับเบิลยู เอช อาร์ ของเขาเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าไม่ค่อยเกิน ไม่ค่อยเกินมาตรฐานเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะใช้ค่า บี เอ็ม ไอ นะมา support ในการที่จะเชียร์ให้เขากินรีบอนนะคะ เพราะว่าคนกลุ่มลูกแพรเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ visceral fat เขาจะไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าเป็นคนกลุ่มกลุ่ม Apple เนี่ย Apple เนี่ยจะเป็นหุ่นที่แบบว่าเอวกับสะโพกอะพอๆกันเหมือนคนอ้วนลงพุงหรือว่าผู้ชายที่อ้วนลงพุงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นหุ่น Apple ทั้งนั้น ซึ่งหุ่น Apple เนี่ยเวลาที่หารค่า ดับเบิลยู เอช อาร์ ออกมาค่ะ ยังไงก็เกิน ศูนย์จุดแปด เกิน ศูนย์จุดเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม Apple อ่ะจะพูดง่ายว่าเขาอ่ะควรจะกินรีบอนควรจะลดไขมัน เพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงที่จะเกิดโรค ส่วนกลุ่มลูกแพรเนี่ยเราอาจจะต้องเอาค่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยมา support อีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมิจะให้เพื่อนๆลองดูในเรื่องของการใช้ตารางสายวัดที่มีใช้มีมีใช้มานะคะ ก็คือใช้ทำมาก็ตารางสายวัดเนี่ยมีออกแบบมาเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะคล้ายๆตารางเชิงประจักษ์ที่พวกเราใช้ใช้กันอยู่นะคะ ซึ่งมิจะมีตารางสำหรับผู้หญิงกับสำหรับผู้ชาย เพราะว่า base ของ บี เอ็ม ไอ ของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยไม่เหมือนกัน คืออันนี้จะเป็นตารางของผู้หญิงนะคะ ก็คือ บี เอ็ม ไอ เนี่ยมิจะใช้อยู่ที่ range ประมาณ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบ นะคะ คือที่มีมี range ตรงนี้ให้เขาเพื่อที่ว่าเวลาที่เราคุยอะค่ะ เราจะได้มีน้ำหนักแบบว่าให้เขาเห็นว่าเออเขาต้องลดนะ แต่ว่ามันไม่ใช่การลดที่แบบว่าสุดจนเกินไปไง อาจจะเป็นการลดแบบว่าไม่ไม่ใช่ว่าจาก fat สามสิบเปอร์เซ็นต์มาเป็น fat สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คืออาจจะเป็น fat สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงมาที่ fat ยี่สิบห้า fat ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็น step by step ไป ก็เลยจะมีเอ่อเป็นลักษณะ range ตรงนี้เพื่อที่จะให้ดูว่าค่า step แรกเขาควรจะลดมาที่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ และสุดๆที่เขาควรจะเป็นควรจะไปอยู่ที่น้ำหนักที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตาราง บี เอ็ม ไอ ของผู้หญิง ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นของผู้ชายค่ะ ซึ่งของผู้ชายเนี่ยมีจะใช้ บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีอาจจะเอ่อขอแชร์ตรงตารางที่มิทำเป็น Excel นะคะ ก็คือมิจะมีตาราง Excel ซึ่งมิจะใส่สูตรไว้ ซึ่งตรงนี้นะคะมิก็จะอันนี้เนี่ยเป็นตารางของผู้หญิงเนี่ยมิให้ให้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวมิจะลบค่าพวกนี้ออกก่อนนะคะ อ่ะเพื่อนๆลองดูนะคะ คุณหมีเนี่ยเป็นเอ่อ prospect ของมิที่เพิ่งไปสปอนเซอร์มาที่เพิ่งได้ได้เคสนี้มานะคะ ซึ่งคุณหมีเนี่ยค่าเดี๋ยวมีให้อธิบายค่าตารางนี้ให้เพื่อนๆฟังก่อน ก็คือตารางนี้นะคะ มันจะมีตอนนี้เนี่ยทุกคนเห็นเห็นที่แม่มีแชร์ไหมคะ ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้เห็นสกรีนแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ลองมาดูนะคะในตารางตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตารางเชิงประจักษ์ที่เราใช้เป็นลักษณะของสายวัดนะคะ ก็คือตารางนี้เนี่ยเราจะมีค่าที่เราต้องทราบจาก user ของเรานะคะ ก็คือช่องที่เป็นช่องสีส้มทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะเป็นช่องที่เราต้องเอาค่ามาจากเขา เราก็ถามอายุเขาว่าอายุเขาเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ รอบเอว รอบสะโพกเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องถามเขาว่าเขามีสายวัดไหมนะคะ ซึ่งของของเคสนี้นะคะ ของมีคุณหมีเนี่ย ถ้าให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คืออ่ามีใส่ค่าให้ดูนะคะ ก็ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ คุณหมีอายุ สี่สิบหก ปีนะคะ แล้วก็ส่วนสูงของเขาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน เพื่อนๆนะคะ ลองดูนะคะว่าพอมิใส่ส่วนสูงไปปุ๊บ ค่าที่อยู่ในช่องสีชมพูตรงนี้เนี่ย มันจะถูกเปลี่ยนเลย ค่าที่อยู่ในช่องสีชมพูเนี่ย มีให้ว่ามันคือน้ำหนักเป้าหมาย ซึ่งมันจะเบสจากค่า บี เอ็ม ไอ ตรงนี้ ซึ่งมีใส่สูตรตรงนี้เอาไว้นะคะ ก็คือพอเราใส่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะว่าค่าตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเลย เราจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยควรจะมีน้ำหนักเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิด บี เอ็ม ไอ เขา ยี่สิบ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโล ถ้า บี เอ็ม ไอ เขาอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก กิโล สี่สิบเอ็ดจุดหก กิโลนะคะ แล้วเราก็ถามว่าปัจจุบันเนี่ยคุณหมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ ซึ่งปัจจุบันคุณหมีน้ำหนัก ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะน้ำหนักคุณหมี ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง รอบเอวของเขาคือ สามสิบเจ็ด นิ้ว รอบสะโพกของเขาคือ สามสิบเก้า นิ้ว ค่ะ รอบเอวกับรอบสะโพกพอเราใส่ค่าตรงนี้ปุ๊บค่า ดับเบิลยู เอช อาร์ จะถูกคำนวณออกมาโดยอัตโนมัติเพราะว่ามีใส่สูตรตรงนี้ไว้นะคะค่า ดับเบิลยู เอช อาร์ เนี่ยถูกคำนวณออกมาเป็น ศูนย์จุดเก้า แปลว่าอะไรแปลว่าคุณหมี เป็นผู้หญิงที่รูปร่างหุ่นเป็น Apple Shape เพราะว่าค่าของเขาเนี่ย ศูนย์จุดเก้า มันสูงกว่าค่าที่มาตรฐานที่ควรจะเป็นแปลว่าวันนี้เนี่ยเขาอยู่ในภาวะที่ ควรจะลดไขมันอย่างยิ่งเพราะว่าเขาอ่ะมีความเสี่ยงต่อที่จะเป็นโรค เอ็น ซี ดี โรคเสื่อมต่างๆเนี่ยสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันคือตัวที่เราใช้ในการขายความกลัวเสร็จปุ๊บ เขาจะถามเราจะบอกเขาได้ไงว่าเขาควรจะลดเท่าไหร่เรามาดูที่ตารางนี้เหมือนเดิมเลยเราก็บอกเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณหมีเนี่ยหุ่นที่เท่าไหร่จริงๆอะค่ะมิถามเขาก่อนนะมิจะส่งภาพนี้ไปให้เขาดูก่อนแล้วเสร็จมิก็จะถามว่าตอนนี้เนี่ยคุณหมีเนี่ยรูปร่างประมาณไหนเขาก็ชี้มาให้มิดูว่าเขาอยู่ประมาณเลขหกเลขเจ็ดประมาณเลขหกเลขเจ็ดแล้วเสร็จมิก็บอกเขาเลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือค่าของเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาอยากจะไปที่หุ่นประมาณไหนเขาก็บอกว่าเขาอยากจะไปประมาณนี้เลขสามซึ่งมีบอกเขาว่าถ้าเขาจะไปอยู่ที่เลขสามเนี่ยเขาจะต้องลดน้ำหนักมาที่น้ำหนักเหลืออยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดกิโลซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าเขาเนี่ยอาจจะต้องลดน้ำหนักถึงยี่สิบกิโลซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราก็สามารถที่จะปิดรีบอลได้มิก็บอกเขาได้เลยว่าตอนนี้ค่ะมิมีโปรแกรมนะคะที่แบบว่าซื้อสามแถมแถมหนึ่งซึ่งคนนี้เนี่ยมิก็คิดว่าเขาก็คงจะปิดสามแถมหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปนัดเจอกันนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเคสของผู้หญิงแล้วก็เอ่อมีเคสของผู้ชายด้วยเขามาด้วยกันนะคะอันนี้ชื่อคุณเกียวเขาก็เคสของผู้ชายมิจะ base จาก บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ซึ่งอันนี้เนี่ยน้ำหนักเขาค่อนข้างเยอะค่ะน้ำหนักของเขาเนี่ยเอ่อ อ๋อโทษนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นเคสของ อันนี้เป็นเคสของโค้ชจำค่ะโอเคก็น้ำหนักของโค้ชจำเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบเก้านะคะซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะตอนนี้เนี่ยโค้ชจำก็กำลังจะลดไขมันอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมิก็จะบอกเลยว่าถ้าโค้ชจำเนี่ยจะลดไขมันแล้วก็จะไปที่หุ่นที่แบบว่าเป็นเป็นหุ่นที่ลีนนะคะโค้ชจำควรจะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณหกสิบห้ากิโลแต่ว่ามิบอกได้เลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเป็นเอ่อเป็นข้อจำกัดนิดนึงแล้วกันให้เพื่อนๆระวังเอาไว้นะคะในเรื่องของค่า บี เอ็ม ไอ คือค่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยมันจะเบสจากน้ำหนักแต่เวลาที่เราทานรีบอนหรือเวลาที่เราโฟกัสให้คนมากินรีบอนกับเราอะเราจะมีเรื่องของกล้ามเนื้อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งน้ำหนักของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดเยอะแต่ว่าน้ำสุดท้ายเนี่ยก็คือรูปร่างเขาจะ firm เพราะฉะนั้นเนี่ยมิบอกได้เลยนะคะว่าเคสที่มียกมาให้เนี่ยมันคือการเปิดตลาดเปิดเพื่อให้เรามีเคสที่มีมีเรื่องราวที่จะคุยกับ prospect ของเรา แล้วก็มีตารางอ้างอิงเพื่อที่จะให้มาทำให้การคุยของเราเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปิดรีบอลได้แล้ว เราอาจจะแถมเครื่องชั่งกับให้เขาไปในเซตของรีบอลที่เราขายไป หรือว่าเราอาจจะ convince ให้เขาเนี่ยซื้อเครื่องชั่งด้วย ซึ่งสุดท้ายเนี่ยการใช้เครื่องชั่งอะค่ะในการวัดค่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันได้มาตรฐานที่สุดนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือผลลัพธ์จากการที่ทางกลุ่มนี้นะคะใช้ตารางสายวัดเนี่ยค่ะไปใช้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ใช้กับทีมงานเนี่ยมันก็ทำให้นะคะเราเกิดเคสขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำให้เรามี ผลลัพธ์จากทีมของพี่มี่นะคะ ซึ่งทีมของพี่มี่เนี่ยก็มีพี่โน่ซึ่งเข้ามาใหม่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งพี่โน่เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เข้ามาในช่วงจังหวะที่แบบว่าโควิดพอดีก็ไปเจอกับเพื่อนๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่โน่เนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้ตารางสายวัดในการที่วัดค่าของตัวเอง แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ คือแบบว่าเพียงแค่เจ็ดวันเนี้ยเอวก็ลดลงละ คือบางคนอ่ะจะตื่นเต้นกับการที่แบบว่าเอวเขาลดลงมาเป็นแบบสองเซนหนึ่งเซนเขาก็ตื่นเต้นแล้วอะค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยการการที่เราเราไม่มีตัวตัววัดตัวชี้วัดให้เขาเลยเนี่ยบางทีเขาไม่รู้การเปลี่ยนแปลงของเขา แต่อันนี้เนี่ยเราก็ให้เขาโฟกัส แล้วก็ทำฟิตนะคะ จนเป็นผลลัพธ์ แล้วก็พี่โน่ค่ะทำ fourteen day challenge ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผลลัพธ์จากการที่แบบว่าทานรีบอลเอวจาก ยี่สิบหก นิ้วเหลือ สิบสาม ยี่สิบสามจุดห้า นิ้วนะคะ เอวหายไป สองจุดห้า นิ้วอ่ะภายในระยะเวลาเพียงแค่ สิบสี่ วันนะคะ แล้วพี่โน่เนี่ยก็สามารถที่จะไปแนะนำเพื่อนของแกที่อยู่ในทีมเดียวกันได้ ซึ่งจะเห็นว่าทีมพี่โน่เนี่ยใช้วิธี basic มากๆ เป็นวิธีบ้านๆเลย คือจดค่าน้ำหนักจดค่าสุด จดค่าน้ำหนักจดค่าเอวจดค่าสะโพกนะคะ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จดทุกวันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเคสของพี่จีนนะคะ ก็ลดได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นเคสที่ของพี่บีนะคะ ก็คือใช้สายวัดเหมือนกัน ซึ่งก็มีหลายๆเคสนะคะ ที่แบบว่าเราใช้แบบนี้กัน มันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ในเดือนที่ผ่านมาของพี่โน่นะคะ เพียงแค่สามวัน พี่โน่สามารถปิดรีบอลไปสามเซตนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็พี่โน่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็จบที่ตำแหน่ง Topaz Manager